เริ่มทาลิปแล้วเริ่มแล้วไง
เออแต่เริ่ม
อย่าส่งมาอีกสักที
มันเริ่มแล้วแหละมันเริ่มกูเริ่มจำไม่ได้แล้วนะ
เริ่มแล้ว 10 20 30 40ผมชอบกินเป็ด
เอาตาม ผมชอบกินไก่
ผมชอบกินอาหาร
มึงไปห่านทำไม เขาไก่แล้วมึงต้องสละไอไข่อะไรพวกนี้ก็ได้
เอา พี่ลืม
ขอโทษนะครับ โง่ครั้งที่สองครับ
เอาเร็ว
คือนัดกันไว้อะตัวตบเป็นพี่ปายนะแต่พี่นุกตบรัดก่อนอะ
กูไม่ได้ตอบรับกูลืม
10 20 30 40ผมชอบกินเป็ด
ผมชอบกินไก่
ผมชอบกินไข่
ผมชอบกินเล็บ
ไม่ทาปกติแล้วถ้าแตกเขาเรียบป่ะเนี่ย เสียไปกินเรียบทำไม
ต่อไปกูอะไรเนี่ย
ฮะ
คือลืมอีกแล้ว เอา
10 20 30 40ผมชอบขึ้นลิฟต์
ผมชอบกิน
เอาเดี๋ยว
อ้าว
มึงเละเละเลยวะ
10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถ
เออว่ะ ผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือล่องใต้ล่องไป
ผม ตัดบทอีกแล้ว
ของเขาแหม
เดี๋ยว กูขึ้นเหนือไหม
ใช่ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
แล้วมึงพูดยาวไปทำไม
โง่ครั้งที่สาม
แม่ง กูลืมเอา
10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถ
ผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
อุ้ยไปมึงฉลาดมากมึงคือเดอะเบสไปมึงโอ้ย
เอ้ย10 20 30 40ผมไปอะไรวะเดี๋ยว10
กูไม่เคย
20 30 40ผมชอบไปเที่ยว
ผมชอบไปนะ
ผมจะไปหา
อะไร เอาใหม่
สงสารพ่อใหญ่สมจิตเด้ มีลูกแล้วเนี่ย พ่อสมจิตครับผมโอ้ผม
เดี๋ยว กูไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกอันนั้นอันสุดท้าย
เอ้า
มันมีก่อนหน้านี้อีก
เดี๋ยวกูลืมไหมเนี่ย
10 20 30 40ผมชอบไปเที่ยว
ผมชอบไปผับ
ผมชอบไปเทป เดี๋ยว
แล้วมึงชวนคนเดี๋ยวมึงชวนพวกกูเล่นนะพี่ แล้วมึงทำไม่ได้เอง
กูลืมหมดทุกข้อเลยตอนเนี้ย
โง่ครั้งที่สี่
มึงเดี๋ยว มึงไปผับแล้วกูไปอะไรต่อวะ
ไปสงับ ไอ้อะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อพี่ไปเที่ยวนะ
เอาไปเที่ยว
อ่ะพี่ไปเที่ยวอ่ะ
ข้อนี้ไม่มีซ้อมนะ
โอเค
แล้วกูเดี๋ยวกูไปอะไรครับเนี่ย
10
ฮะ
ไปเงียวมึงไปเงียว
เอ้ย นี่ จริงๆแล้วอ่ะ พี่ต้องตอบว่าไปเยี่ยว ไอ้นี่มันทำไมมันเล่นอีกอย่างล่ะ
ไม่เขาความรู้ว่าคนหัวไวหรือเปล่าไง
เอาความรู้ของมาไว้เขามา
เออโอ้โห
เอาคน
ไว้
อะไรวะ
หัวไวไง
มึง กูไม่ได้เตรียมมาไง
10 20 30 40ผมชอบไปนา
ผมชอบไปเที่ยว
ผมชอบไปเยี่ยว
ผมไปไม่ได้
ทำไม
เพราะผมติดลิฟต์
โอ้โหฉลาดอ่ะเนี่ย สมควรแล้วที่มึงจบจากแคลิฟอร์เนียกูยอมมึงยังไง
เอาทำไมไม่ออกจากลิฟต์ล่ะไม่ติดในลิฟต์ทำไม
ก็มันติดอยู่ในลิฟต์ไงลิฟต์มันค้าง
อ๋อ
โอ้ไป
10 20 30 40ผมชอบหาปู
ผมชอบอะไรไม่ได้ยินไม่ยิน
ปลาปลา
โอ้หาปู
ปลาเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
โง่ครั้งที่หนึ่ง
10 20 30 40ผมชอบหาปู
ผมชอบหาปลา
ผมจะไปหา
หาใคร
คนที่อยู่ในลิฟต์ มุกนี้มึงเขียนใส่กระดาษให้พี่นะพี่จะไปนอนท่องอยู่บ้าน
มันไม่ได้แล้วมันเล่นไปแล้ว
ผมภูมิใจคุณมากที่ผมเชียร์กับแม่เบนมากครับผม
คนละคน
เอาวะ
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
แม่ชื่ออย่างก่อน
แม่ชื่อต้น
โอ้ แม่เบนมาสั่น
เราไป
เอาไว้
เอาเต้นอย่างเดียวเลย
เวลาหมดได้ยังเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็ กลับบ้าน
ช่วงสุดท้ายอยู่กับพวกเราแล้วกัน
อ๋อ
โอ้เป็นเละ
เอามา
10 20 30 40ผมชอบลงลิฟต์ผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบกินลิฟต์ผมชอบทาลิฟต์กูแล้วปะเราลงลิฟต์ โอเค
ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะครับผมจะ
ส่งท้ายเพลงนี้ก็แล้วกัน
เอามาหมดทุกคนเลยนะครับ
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้าง
ใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆ
กรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธอทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแก่เธอผู้เดียวที่ใจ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 ไม่มีผู้ใดในถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยทำไมไม่ช่วยวะ
ยังไง
กับฉัน ก็แล้วแต่เธอโอ้เกือบตาย
เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างดีก็พอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห่างต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉัน มากมาย
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะปวดจะลบก็ตามใจ หากจะมีเวลาก็ให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครจะเธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไว้แต่ยังไม่มีผู้ใดได้ใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันเลยจะคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
การุณาฟังฟังฟังฉันให้จบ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 แล้วจะบวชจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดได้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไว้ใจแต่ยังไม่มีผู้ใดใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ ลงก็เห็นแก่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าครับ ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแต่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไว้ใจแต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ อะไร
ซ่องกระจก
ไม่ใช่หรอกคุณมองคนอื่นนุ่น
ไม่บ้าทีแล้วไม่ดราม่าใช่กูอีก มองกระจกเฉย
ไม่ใช่
นี่ไหมพี่มองกระจกตลอดไหม
ไม่ผมนึกว่าเซอร์ไพรส์นึกว่าค่ายสิงห์มาอีก
ไม่พี่มองกระจก
พี่ปอเหมือนพี่ปอมาก
ใส่ แน
นั่นไง
่
อ๋อนั่นเหรอ
มองไว้นานแล้วไอ้นี่มองไว้นานแล้วเนี่ยแสดงว่ารู้ว่าเหมือนปอก็มองไว้นานแล้วจ๊ะ
มึงพูดกับไรแต่พี่ไป
นี่นะครับเขายืนอยู่นานแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งเห็นแต่
ไม่มัน 4 ทุ่มปิดไลฟ์ไม่ใช่หรอ
ว่าเตะเขาไปซ้อมไงเหมือนกับปอมันก็ปอแต่ว่าต้องดูดิ
เออ กูซ้อมทุกคนทนมันนี่
นะครับในโอกาสจากนี้ไปก็ถือในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม
ครับ
ใครที่จะให้ตังค์แก๊ปเปอร์ก็ให้ในตอนนี้นะครับ ออกไปไม่ได้ให้นะครับ
ไปเอ่ยคนเดียวได้ไงล่ะด้วยสิ
<laughs> นะครับคนละบาท2
อ่ะ
บาทนะครับ
ครับ อ่ะใครที่ให้แบงค์ร้อยแบงค์พันปลายนุกปลายเอามานะครับเขาแบงค์ร้อยแบงค์บาท2 บาทให้เข้าไป
บาท2 บาทผมหมายถึงทองนะครับ
โอ้
คนคิดว่าเงินเหรอ
อะไรนะ
เบอร์33พี่เมาเปล่า มันคืออะไรเบอร์33
โอ้โครงการคนละครึ่งเขาบอก
โอ้
อ๋อ เดี๋ยวก็บ้านแตกซะหรอกมาพูดอะไรอยู่ตรงนี้
เอางี้
อย่าดึงว่าผมไปการเมือง
กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวพี่มาเปิดได้ยัง
อย่า
พี่ทำปากเมื่อกี้ผมนึกถึงเพลงหนึ่งเลย ผมนึกถึงเพลงนี้มากเลย
เพลงอะไรวะ
อะไรมักได้บ่ได้บ่เอาลองดิ
มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายุบ่ อามักเจ้าได้บ่อามักเจ้ามักเจ้าได้บ่
เดี๋ยว แบบไม่ใส่หัวเอาแต่ปากได้ไหม เอาแต่ปากเอาแต่ปากเอาแต่ปากนะ
ช่วงนั้นฟันแกยังไม่เข้าเขาอย่างเงี้ย
เรานี่ไม่เอาหัวนะเอาแต่ปากนะเอา
บอกเจ้าได้บ่ บอกเจ้าก็ได้อยู่บ่ บอกเจ้าได้บ่บอกเจ้าบอกเจ้าได้บ่สูงยาวขาวโบสูงยาวขาวโบ สูงยาวขาวโบมักเจ้ามักเจ้าได้บ่ ผม
โธ่พี่
สนม
เดี๋ยว
ฮะ
สภาพนี้ไม่ใช่คนจัดฟันหรอกคนดูดม้ามานะเนี่ย
พี่ ไอ้ศิลปินคนนั้นมันทำไมอับปียังเลยผมดูจากลักษณะพี่แล้ว
ผมคิดว่าอยู่
หน้าตามันน่าจะอับปีมากนะ แล้วมันมีร้องปากกว้างๆเลยนะพี่ลองร้องให้ผมดูได้ไหมปากกว้างๆ
อะไรนะเอาต้นฉบับต้นฉบับ
เฮ้ยให้พี่เจ้าของงานดีกว่าพี่เจ้าของ
ใครเอ้ยพี่ของงาน
นี่ไง
อย่าจงให้กูร้องเพลงนี้เถอะ
เอาผมถามหน่อยคำว่าสนมสมพรนี่ ตั้งมาจากอะไรมันหมายถึงอะไร
กูเมื่อยเด้อ
ไม่ถามกันได้
ฮะ
คือวันนั้นผมไปบ้านนุกเดินครั้งแรกผมคือไป สนมสมพอ ใครวะ หัวทองทองฟันอย่างนี้
โอ้ยเหมือนเชื่อ
อธิบายหน่อยคำว่าสนมสมพรหมายถึงอะไรตอนนั้นน่ะ
สนมเหรอ
สนม
เป็นน้อยเขาแหละ
ไม่
เอาสนมเนาะ
สนม สนมนี่แหละสนมกับเป็นนางสนมนี่แหละ
เป็นนางสนม
เป็นนางสนมผู้ชายไงเป็นสนมผู้ชายแต่ว่า
อ๋อ ความหมายมันสื่อถึงอะไร
สมพ่อมันดังพ่อมันมีเงินมีตังค์
อ๋อ
คือเหมือนชื่อตัวเองเท่มาก
กูไม่เข้าใจเหมือนเดิม
เหมือนชื่อตัวเองเท่มากคุณชื่ออะไรชื่อจริง
<laughs> ศักดา
น่ะ ผมนะครับผมลัทธิภูมิเกียรติศักดิ์ ไม่หาวะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะคะเชิญน้องด้านหน้านะคะยืนเรียงกันด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์จากพี่ๆให้นะคะ
มันจะมีหน้าได้อีกเหรอครับ
<laughs> ตรงนั้นเลย โอเคค่ะทุกคนพร้อมนะคะทุกคนพร้อมนะคะ
อันนี้ข้างหน้าสุดแล้วนะ